เหตุการณ์ชายชาว Palestine ถูกทหาร Israel กระหน่ำยิงสังหารกลางวันแสกๆในดินแดนยึดครองเขต West Bank โหมกระพือความเดือดดาลในหมู่ชาว Palestine ท่ามกลางเสียงเรียกร้องบนสื่อสังคมออนไลน์ให้ยกระดับการแสดงออกขัดขืนผู้รุกราน Israel ขณะเดียวกันอิหร่านศัตรูตัวฉกาจของ Israel ได้ที่หยิบยกเรื่องนี้เหน็บแนมความเที่ยงตรงของบรรดากลุ่มที่เรียกร้องสิทธิมนุษยชนทั้งหลายภาพนาทีสุดท้ายในชีวิตของนายอัมมามูเฟลวัย ยี่สิบสาม ปีเมื่อวันศุกร์ถูกบันทึกไว้ได้โดยชาว Palestine รายหนึ่งในวิดีโอมูเฟลกำลังถูกทหาร Israel เข้าล็อกคอในขณะที่ผู้ชายอีกสองคนพยายามเข้าห้ามปรามจากนั้นมูเฟลสะบัดหลุดและชกต่อยนายทหารดังกล่าวกระตุ้นให้นายทหารชักปืนออกมาและกระหน่ำยิงหลายนัดจนกระทั่งมูเฟลร่วงลงไปกองกับพื้น หลังจากเกิดเหตุกองกำลัง Israel เข้ามานำร่างไร้วิญญาณของมูเฟลไปในทันทีและไม่ยอมให้นำศพของเขาไปประกอบพิธีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเขตฮูวาราใน West Bank ทางใต้ของเขตเนบลุสซึ่งมีรายงานการผลักงานประท้วงตามด้วยการชุมนุมประท้วงในอีกหนึ่งวันต่อมาต่อเหตุเสียชีวิตของมูเฟลระหว่างนั้นก็ได้เกิดการปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ส่งผลให้มีชาว Palestine ได้รับบาดเจ็บไปหลายคนกระทรวงการต่างประเทศ Palestine ประณามเหตุรัวยิงดังกล่าวเทียบเท่ากับเป็นการประหารชีวิตมีเจตนาโหมกระพือความรุนแรงที่ลุกลามบานปลายอยู่ก่อนหน้านี้แล้วในดินแดนยึดครองแห่งนี้ขณะที่บรรดานักเคลื่อนไหว Palestine และผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ทั้งหลายพากันติดแฮชแท็กฮูวรา Execution ในภาษาอาหรับและเรียกร้องให้ตอบโต้ต่อการก่ออาชญากรรมของ Israel อับเดลราฮิม อัลชีคผู้บรรยายแห่งมหาวิทยาลัยบีซีดเขียนบน เฟซบุ๊ก ระบุว่าไม่มีทางเลือกอื่นสำหรับชาว Palestine รายนี้ยกเว้นแต่ต้องป้องกันตนเองในยามที่ต้องเผชิญหน้าการก่อการร้ายของพวกผู้รุกราน Israel ส่วนถ้อยแถลงที่เผยแพร่โดย Lion Den กลุ่มติดอาวุธหลายบทบาทของ Palestine เรียกร้องให้ประชาชนออกมาปิดถนนเพื่อทำการประท้วงพร้อมกับเผยว่าทางกลุ่มได้ปฏิบัติการยิงใส่เป้าหมาย Israel ต่างๆในบริเวณใกล้เคียงเขตเนบลุสตลอดเวลาประมาณเที่ยงคืนเช่นเดียวกับยิงใส่จุดตรวจทหารแห่งหนึ่งบนภูเขาเกริซิม ถ้อยแถลงระบุว่าเราเรียกร้องพี่น้องของเรานักรบของกลุ่มต่างๆร่วมมือกันและเล็งเป้าหมายกระบอกปืนของเราด้วยกันเพื่อล้างแค้นให้เลือดที่ไหลนองของผู้เสียสละรัฐวานอัลอักรัสนักเขียนชาว Palestine เผยเหตุการณ์นี้นับเป็นชาว Palestine รายที่สิบแล้วที่ถูกกองกำลัง Israel สังหารในรอบสิบวันและชี้ว่ามันไม่ใช่แค่สถิติเฉยๆแต่บุคคลที่เสียชีวิตไปนั้นมีครอบครัวมีคนที่รักมีความหวังและมีความฝันฉากแห่งการสังหารอัมมามูเฟลเยาวชน Palestine อย่างเลือดเย็นโดยทหาร Israel เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่ตนพบเคยเห็นมาในชีวิต อย่างไรก็ตาม ในส่วนของ Israel ทางตำรวจระบุในถ้อยแถลงอ้างว่ากองกำลังพิทักษ์ชายแดนของพวกเขาถูกรุกรานเข้าหาโดยพวกผู้ต้องสงสัยหลายคน หนึ่งในนั้นชักมีดออกมาและแทงเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ชายแดนตอบโต้ด้วยการยิงหนึ่งในผู้ต้องสงสัยและกำจัดเขา ถ้อยแถลงบอกว่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ชายแดนรายนั้นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย Palestine ปฏิเสธคำแก้ต่างดังกล่าวของ Israel โดยยืนว่ามูเฟลไม่มีอาวุธและไม่พบอาวุธฆาตกรรมตามที่กล่าวหาแต่อย่างใด อาเมด มาร์ดาลานี คณะกรรมการบริหารองค์กรปลดปล่อย Palestine หรือ พี แอล โอ บอกว่ากองกำลังผู้รุกราน Israel ทำการประหารมูเฟลต่อหน้าคนทั้งโลก และมันเป็นสัญญาณชัดเจนว่ามีฟาสซิสต์ใหม่ใน Israel ด้านทอเวนเนสแลนด์ ทูตสันติภาพตะวันออกกลางของสหประชาชาติ โพสต์ลงบนทวิตเตอร์ระบุว่าเขารู้สึกสยดสยองเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ลักษณะนี้ต้องได้รับการสืบสวนอย่างเต็มรูปแบบและโดยทันที และพวกที่อยู่เบื้องหลังต้องรับผิดชอบ ขณะนาเซอร์ คานานี โฆษกกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านกล่าวว่าการตายของมูเฟลควรเรียกปฏิกิริยาตอบสนองจากทั่วโลก แต่อาชญากรรมที่เกิดขึ้นรายวันจากฝีมือของระบอบอาชญากรไซโอนิสต์กลับไม่ถูกประณามจากบรรดาพวกกล่าวอ้างสิทธิมนุษยชนทั้งหลาย ไม่มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงสำหรับอาชญากรรมเหล่านั้น ด้านดอกเตอร์ปฐมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการบูรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลโพสต์ระบุว่านางเออร์ซูลาฟอนเดอร์เลเยนโดนนักการเมืองน้ำดีไอร์แลนด์คือริชาร์ดบอยบาเรตตอกหน้ากลางที่ประชุมสภา อี ยู ว่าออกมาพูดเปล่าๆให้ทั่วโลกต่อต้านรัสเซียที่ยูเครนแต่พอ Israel รุกราน Palestine กลับไม่ทำอะไรเลยแสดงให้เห็นว่าจงใจรับใช้อเมริกาและ Israel เป็นพิเศษ นางเออร์ซูล่าหน้าชาแต่ด้วยความที่มีหน้าด้านระดับกระเบื้องตราช้างเรียกแม่นางจึงไม่รู้สึกละอายใจใดๆเลยล่าสุดมีรายงานจากกรุงเทลอาวีฟประเทศ Israel กองกำลังป้องกัน Israel หรือ ไอ ดี เอฟ รายงานว่าฝูงอากาศยานทางทหารของ ไอ ดี เอฟ ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายหลายแห่งในฉนวน Gaza เมื่อช่วงรุ่งสางของวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่นเพื่อตอบโต้ที่กลุ่มฮามาสยิงจรวดข้ามชายแดนออกมาจากฉนวน Gaza ขณะที่กลุ่มอิชอันดินอัลกัสซัมซึ่งเป็นหนึ่งในเครือข่ายของฮามาสออกแถลงการยืนยันเป็นผู้ยิงจรวดครั้งนี้โดยมีเป้าหมายเพื่อโจมตีเครื่องบินรบของ Israel นับเป็นการยิงจรวดครั้งแรกของกลุ่มฮามาสในรอบหนึ่งเดือนทั้งนี้สถานการณ์ตึงเครียดรอบใหม่ระหว่าง Israel กับกลุ่มฮามาสเกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง Israel วิสามัญนายอัมมามูเฟลชายชาว Palestine วัย ยี่สิบสาม ปีในช่วงเวลากลางวันของวันศุกร์ที่ผ่านมาเพิ่มจำนวนพลเมือง Palestine เสียชีวิตจากปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ Israel เป็นอย่างน้อย สิบ รายภายในระยะเวลาเพียงสัปดาห์เดียวด้านสหภาพยุโรปวิเคราะห์ว่า สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า มีแนวโน้มเป็นปีนองเลือดที่สุดระหว่าง Israel กับ Palestine นับตั้งแต่ปรากฏการณ์ชาว Palestine ต่อต้านชาว Israel ที่เรียกว่าอินติฟาดา ซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วในหลายระลอก โดยรอบสุดเกิดขึ้นระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหก และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยราย